ที่นี่พุทธอุทยานบุญญพลัง หรือว่าวัดป่าบุญญพลังนะครับ อันนี้ เป็นส่วนขององค์พระ layer ที่สองนะครับ เป็นชั้นที่ห้า ผนังข้างในนะครับ นี่เราจะเห็นเป็นส่วนส่วนส่วนก็คือจะถักเหล็กข้างในอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อให้โครงสร้างแข็งแรงแล้วก็ อันนี้ก็คือเราจะเห็นว่านี่เป็นคานนะครับ แล้วก็จะชนกับองค์พระ แล้วทำเป็นกระดูกงูก่อนนะครับ ก็คือเราจะเห็นว่านี่เป็นปูนนะนี่เป็นผนังถักเหล็กเพื่อให้โครงสร้างนี้แข็งแรงนะครับเทปูนเข้าเข้าอีกทีหนึ่งเพื่อให้โครงสร้างนี้แข็งแรงนะครับ วันนี้วันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ อันนี้ก็ถักแล้วแต่ว่ายังไม่ได้หล่อ ยังไม่ได้เทปูนนะครับ นี่ก็เพื่อให้โครงสร้างแล้วก็องค์พระนี้ ร่วมทำด้วยสองมือนะของพระแล้วก็ศรัทธาญาติโยมก็ร่วมด้วยช่วยกันแล้วก็เพื่อให้องค์พระนี้ออกมาแข็งแรง สร้างไว้เป็นอนุสรณ์ ให้กับคนรุ่นหลังครับถึงเราจะไม่มีชีวิตอยู่แล้วแต่สิ่งถาวรวัตถุนี้ก็ยังเป็นเปลือกที่ห่อหุ้มพระพุทธศาสนาเพื่อเพื่อสืบต่ออายุพระพุทธศาสนาในรุ่นต่อไปก็สาธุอนุโมทนาครับ